ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
เป็นชุดสปริงโมสำหรับรถบังลมนะครับตัวนี้เป็นสปริงโมสปริง2ชั้นนะครับเป็นงานไต้หวันนะครับตัวนี้เป็นงานไต้หวันตัวนี้ใช้สำหรับรถบังลมนะครับที่เน้นเป็นแบบโช้คตัวนุ่มนะครับถ้าส่วนใหญ่ที่เอาไป modify ใส่ก็จะเป็น modify ใส่โช้ค KYB ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับเป็นของเก่ามือสองญี่ปุ่นประมาณนี้ครับเพราะว่า KYB ที่มาจากมือสองญี่ปุ่น ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ใส่กับรถวิบากมาครับเขาจะใส่กับรถพวกบิ๊กไบค์ซูเปอร์โฟรถ CC ใหญ่ๆหรือ chopper หรือฮาร์เลย์อะไรประมาณนี้นะครับที่เขาจะใส่มานะครับเพราะว่ารถแบบนั้นอ่ะน้ำหนักตัวรถมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้สปริงเดิมอ่ะมันค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องสปริงนะครับเพราะว่าสปริงมันแข็งถ้ามาใส่รถบังลมนะครับคือขี่ไม่ได้นะครับสปริงแข็งจัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงโมที่เป็นงานสร้างของไต้หวันนะครับตัวนี้เป็นสปริง2ชั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสปริง2ชั้นความยาวเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับความยาวที่ใช้โมทุกทีก็ใช้ความยาวสเปคนี้ครับ เป็นสปริงแต่งนะครับนี่เป็นสปริงโมตัวนุ่มก็ยาวอยู่ประมาณ23เซนนะครับเฉพาะสปริงยาว23เซนขดลวดที่ใช้ก็นี่ ความโตของขดลวดนะครับความโตของขดลวดก็อยู่ประมาณ7มิลนะครับ7มิล เพราะว่าเวอร์เนียจับได้7มิลจุด7.5 ประมาณนี้7หน่อยๆแต่ว่ามันต้องคิดว่ามันหนาสีนะครับเพราะว่าตัวนี้เขาทำสีมามันจะหนาสีนะครับ ตัวขดลวดสีดำนี่ก็ตกประมาณ7มิล ขดลวดสีเหลืองนี่ครับขดลวดสีเหลืองนี่ก็จะเป็นขดลวดเขาเรียกว่าเป็นขดลวดสปริงแบบแบนนะครับ เนี่ยเป็นสปริงแบบแบนนะครับนี่เป็นขดลวดสีเหลืองแบบนี้นะครับขดลวดสีเหลืองนี่ก็ความโตก็อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ความโตที่มันบีบแบนมานะครับนี่อยู่ประมาณ5มิล5มิลนี่คือวัดรวมสีนะครับนี่ ประมาณนี้ในชุดจะมีมาให้แบบนี้นะครับนี่ในชุดจะมีมาให้แบบนี้นี่ครับ มันจะมีแหวนซูเปอร์ลีนมาให้แบบนี้ครับเอาไว้รองระหว่างสปริงชนกันครับจะมีแหวนซูเปอร์ลีนตัวนี้จะเป็นแหวนซูเปอร์ลีนแบบมีบ่านะครับมีบ่าสองข้างนะครับข้างนี้ก็มีบ่านะครับ นี่ครับนี่เป็นอย่างนี้เป็นแหวนซูเปอร์ลีนมีบ่าสองข้างนี่ข้างนี้เอาใส่กับตัวนี้นะครับ เป็นแหวนรอง แล้วก็เอาไว้รองกับสปริงดำนี้ส่วนตัวข้างบนจะมีบ่าด้านเดียวนะครับ ดึงไม่ออกอ่ะไม่ต้องดึงครับอ่ะมีเนี่ยข้างบนจะมีบ่าด้านเดียวเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่กับ ข้างที่มีบ่าเอาไว้ใส่กับสปริงแต่ข้างที่ไม่มีบ่าเอาไว้ใส่กับตัวตั้งที่ปรับเกลียวสตัดนะครับตัวนี้ ส่วนไอตัวเนี้ยรูในเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่ารูในที่จะใส่นะครับบางทีถ้าเอาไปใส่โช้คไอพวก KYB พวกนี้มันต้องแปลงนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นสปริงที่เขาทำมานะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ความโต รูในข้างล่างนะครับความโตรูในข้างล่างก็จะอยู่ที่46 มิล46 มิล ความโตบนนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าใส่กระบอกมันก็โตอยู่42 มิล ประมาณนี้ ชุดนี้นะครับสำหรับบังลมนะครับเน้นตัวนุ่มนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบแข็งก็ใส่มาเดิมก็ได้แต่ถ้าใครชอบแบบนุ่มแนะนำให้เป็นแบบนี้ครับเป็นสปริงตัวนุ่มส่วนใหญ่ที่โมทำไปนะครับที่ใส่บังลมก็จะเป็นสปริงชุดนี้หมดนะครับเพราะว่าสปริงชุดนี้มันจะเป็นแบบสปริง2ชั้นนะครับ ตัวบนนี่จะเป็นสปริงแบนนะครับเวลาการทำงานตัวบนจะเวลาเรานั่งในการทำงานนะครับตัวบนนี่จะกดก่อนนะครับจะยุบก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมาทำงานตัวล่างนะครับ ตัวบนนี่เอาไว้เก็บผิวหลุมเล็กๆหรือว่าลูกระนาดหรืออะไรครับตัวบนนี่จะเริ่มทำงานก่อนนะครับถ้าตัวบนนี่ทำงานยุบจนสุดแล้วถึงจะมากดสปริงตัวล่างนี้นะครับทำให้ได้ช่วงยุบที่ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเดิมนะครับตัวนี้ เวลาขี่ feel รู้สึกเลยครับว่ามันนุ่มขึ้นแน่นอนครับ feel ที่ในการขับขี่จะรู้สึกว่ามันนุ่ม ชุดนี้ก็อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับชุดนี้สองข้างนะครับสองข้างนี่มันจำนวนชิ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ที่ชุดละ 1,900 บาทนะครับตัวนี้เป็นสปริงงานไต้หวันนะครับ ตัวนี้ทำไทยไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำไทยไม่ได้ต้องเป็นงานนอกไต้หวันครับใครอยากได้แบบนี้ก็ติดต่อมานะครับของไม่ได้มีตลอดนะครับมีแค่บางช่วงนะครับ ชุดนี้สำหรับส่งช่างที่ทำโช้คนะครับส่งช่างที่ทำโช้คโมโช้คนะครับชุดนี้ เป็นชุดจบงานนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับของมีพร้อมส่งเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นนะครับยังไงสอบถามเข้ามาครับตัวนี้คือตัวอัปเกรดจากเวอร์ชันก่อนนะครับเวอร์ชันก่อนสปริงจะเล็กกว่านี้นะครับค่า K มันน้อยไปหน่อยครับรอบนี้ก็เคยเพิ่มค่า K สปริงขึ้นมานะครับก็เป็นสเปคนี้นะครับขดลวดก็เพิ่มความห่างมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับโอเคอยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับของมีจำนวนจำกัด ไปจัดพร้อมระดับ4พร้อมระดับ4ไปพร้อมระดับ4โอ้แข็งขึ้น พร้อมระดับ4 รีบาร์ระดับ4มี4ระดับเล่นระดับ4ไปเลย ต้องการความชัดเจน เดี๋ยว ไประดับหนึ่ง โอ้ จบ